สวัสดีครับผมหมีเกมเมอร์วันนี้มาพูดถึงความรู้สึกหลังลองเล่น Silent Hill ภาค 2 ฉบับรีเมคบอกก่อนว่าผมไปนอนโรงพยาบาลมาครับ ผมได้เกือบไป Silent Hill จริงๆ ไม่สบายนะครับ แล้วก็ต้อง admit ระหว่างนั้นเนี่ย Silent Hill มันออกพอดีรู้สึกกระวนกระวาย อยากเล่นมากเพิ่งได้เล่นจริงๆ วันนี้แหละ เล่นแล้วก็เลยเอาความรู้สึกหลังลองเล่นมาเล่าให้ฟังกันครับว่าเล่นแล้วเป็นยังไงบ้าง Silent Hill ภาค 2 เนี่ยเป็นเรื่องราวของเจมส์ซันเดอร์แลนด์ที่อยู่ๆก็ได้รับจดหมายจากเมียที่ตายไปแล้วว่าเธอรอเขาอยู่ที่ Silent Hill ตอนแรกคิดว่าเป็นเรื่องแกล้งกัน แต่ลายมือในจดหมายเนี่ยมันลายมือเมียชัดๆ ก็เลยตัดสินใจว่าโอเค มาแล้วกัน มาในเมืองลึกลับ เมืองห่างไกลในชนบทของอเมริกา Silent Hill ในภาครีเมคเนี่ยเกมเปลี่ยนการควบคุมจากการล็อกมุมกล้องแล้วก็ Tank Control มาเป็นการควบคุมแบบทันสมัยมุมมองบุคคลที่ 3 กล้องอยู่หลังตัวละคร โดยเราจะสามารถควบคุมตัวละครได้อย่างอิสระมากขึ้น มันสร้างมุมมองใหม่ๆให้กับตัวเกมผสมกับกราฟิกและบรรยากาศที่อัปเกรดมากกว่าเดิม บอกเลยครับว่าบรรยากาศของ Silent Hill ภาครีเมคเนี่ยมันหลอนมันเหงาและมันอึมครึมน่ากลัวมากกว่าเดิม มันเป็นบรรยากาศแห่งความไม่รู้ครับ ระหว่างที่เล่นเนี่ยผมรู้สึกตลอดเวลาว่าข้างหน้ามันจะมีอะไรวะ ตรงนั้นมันมีอะไรแอบอยู่หรือเปล่า ที่หัวมุมนั้นจะมีตัวอะไรโดดมาหรือเปล่า จริงๆ ตอนที่ผมเล่นเวอร์ชันต้นฉบับก็รู้สึกแบบนั้นนะครับ แต่ว่าในภาครีเมคเนี่ยด้วยอะไรที่มันอัปเกรดขึ้นมาหลายๆ อย่างมันทำให้ความรู้สึกแบบนั้นมันทวีคูณนะผมไม่ชอบอะไรที่มัน jump scare อยู่แล้วอะแล้วเกมมันเล่นกับความรู้สึกตรงนั้นนะความรู้สึกว่าข้างหน้ามันจะมีอะไรหรือเปล่าในหมอกนี้มันจะมีอะไรโดดใส่หน้าเราตอนไหน แล้วอีกอันที่ผมชอบมากๆเลยคือเสียงบรรยากาศครับเสียงแห่งความเงียบ คือระหว่างที่เราเดินไปบางทีก็จะมีดนตรี บางทีก็จะมีเสียงเหมือนเสียงไซเรน หรือบางทีก็เป็นเสียงแห่งความเงียบ แล้วก็มีเสียงบรรยากาศ เสียงอะไรไม่รู้กรอกแกกกรอกแกกอยู่ในป่า ในไร่ข้าวโพด หรือในซอกตึก มันดูขนลุกเลยครับ ผมว่าออกแบบเสียงมาได้ดีมาก ทำให้ไม่ค่อยกล้าเดินต่อเท่าไหร่ แต่มันก็ไม่ได้ตึงถึงขนาดไปต่อไม่ได้ครับสำหรับระบบ gameplay เนี่ยเกมมันค่อนข้างจะทันสมัยมากขึ้น action มันลื่นไหลขึ้นครับ เราสามารถโจมตีแล้วก็กะจังหวะ dodge หลบศัตรูได้ แต่ว่าเกมนี้เนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องต่อสู้ตลอดเวลาครับ เกมให้ตัวเลือกกับเราที่จะ stealth หรือว่าเดินหลบศัตรูไปเลยตามสไตล์ Survival Horror นะครับ ยากระสุนและทรัพยากรจะค่อนข้างหายาก ผมเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับ เล่นในระดับ normal ยังรู้สึกว่าเหนื่อยเหมือนกัน คือเกมเนี่ยมันเปิดโอกาสให้เราสำรวจ แต่ว่าการสำรวจมันก็มีข้อแรกคือศัตรูมันมองเราไม่เห็นครับ แต่การสำรวจการทุบกระจกการเดินไปนู่นมานี่เนี่ยมันสร้างเสียงแล้วมันก็จะล่อศัตรูเข้ามา บางครั้งมันก็เป็นกับดัก มันจะมีจุดให้เราตกใจหลายๆจุด อยู่ตามมุมตึกหรือว่าใต้ตึกใต้รถ ถ้าเกิดไปสำรวจไปทุบรถมันก็จะโผล่ออกมา ศัตรูในเกมมีหลายประเภทและวิธีการต่อสู้วิธีการรับมือก็จะแตกต่างกันออกไป แล้วยิ่งเล่นเราจะยิ่งปลดล็อกอะไรมากขึ้น อย่างวิทยุที่สามารถฟังเสียงว่าตรงนี้เนี่ยมีศัตรูอยู่หรือเปล่า หรือว่าปืนที่เล่นๆไปแล้วก็จะได้ปืนมา อะไรประมาณนี้ครับ เอามารวมกับการบริหารทรัพยากรที่เรามีว่าเราควรจะจัดการมันตรงนี้หรือว่าทำ quest เก็บของแล้วก็วิ่งผ่านไปเลย ซึ่งมันก็เป็นความสนุกของเกมแนวนี้ แล้วถ้าเกิดใครเคยเล่นซีรีส์ Resident Evil มา มันจะให้ feel คล้ายๆกันนั่นแหละครับ แต่ว่า action ของซีรีส์ Silent Hill เนี่ย มันจะไม่ได้ดุเท่ากับ Resident Evil ตาม setting ของเนื้อเรื่องที่ตัวละครของเรามันไม่ใช่คนที่ถูก train มาทางด้านการทหารเนี่ยนะครับ ซึ่งมันเข้ากับ feel ของเกมดี ด้านเนื้อเรื่องเนี่ยเกมนี้มันจะออกแนวจิตวิทยาหน่อยๆ ตัวละครหลายตัวน่าติดตาม โดยทีมพัฒนาเขาตั้งใจที่จะใช้เนื้อเรื่องจาก Silent Hill 2 ต้นฉบับ ก็คือใช้เนื้อเรื่องเดิมเลย เพราะงั้นใครที่ไม่เคยเล่น Silent Hill ต้นฉบับมาเลย ก็น่าจะไม่มีปัญหาครับ น่าจะเล่นได้สบายๆ แล้วก็สนุกตื่นเต้นไปกับการเล่าเรื่องของเขาด้วย แต่ถ้าเกิดใครเคยเล่นมาแล้วก็จะได้ความรู้สึกอีกแบบหนึ่งได้เห็น Silent Hill อัปเกรด ซึ่งมันดีมากๆ ภาพรวมคือชอบมากครับสำหรับ Silent Hill เวอร์ชัน Remake เป็นเกมที่รู้สึกว่าโอเค ถึงมันจะแพงไปหน่อย แต่รู้สึกคุ้มค่ากับเงินที่เสียไป ตอนเล่นเห็นได้เลยครับว่าทีมงานเนี่ยใส่ใจในการพัฒนามากๆ ทั้งรายละเอียดต่างๆ ทั้งฉาก ทั้งการเคารพต้นฉบับ แต่มันก็มีอะไรที่ขัดใจอยู่เหมือนกันนะ ระหว่างที่เล่นเนี่ยเจอ bug อยู่บ้างครับ นิดๆหน่อยๆ แต่ไม่ใช่ game breaking bug อะไรครับ ไม่ได้ทำให้เกมค้างแค่แบบเฮ้ยตลกดี ส่วนที่ขัดใจอีกอันก็คือเรื่อง frame rate 30 fps ใน cutscene มันขัดหูขัดตาเพราะว่าในช่วงของ gameplay เนี่ยมันลื่นครับ มันเล่นแล้วรู้สึกแบบลื่นไหล พอเข้า cutscene แล้วรู้สึกแบบตัวละครกระตุกขึ้นมาทันที ก็เลยแบบขัดใจนิดนึงแต่รวมๆแล้วรู้สึกชอบครับเกมนี้ไม่เสียดายเงินที่ซื้อมาเล่น แต่ว่าเกมมันอาจจะราคาสูงไปนิดนึง ลองพิจารณาดูครับว่าเราชอบ Survival Horror หรือเปล่า หรือชอบ Silent Hill หรือเปล่า ถ้าชอบก็จัดเลยสำหรับวันนี้เนี่ยผม MheeGamer ขอตัวไปก่อนครับ ถ้าเกิดชอบอย่าลืมฝากกด subscribe ถ้ากดอยู่แล้วอย่าลืมเช็ค ว่ากดกระดิ่งหรือยังถ้ายังฝากกดด้วยเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆครับสำหรับวันนี้ผมหมีเกมเมอร์ขอตัวไปก่อนไปแล้ว สวัสดีครับ